สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะอ่ะ วันนี้เราจะมาดูคลิปแรนดอมของคนลัคนาราศีกรกฎนะคะ ในหัวข้อที่ว่าความมหัศจรรย์ในชีวิตของคุณนั้นคืออะไรนะ อันนี้ดูได้ทั้งชีวิตนะ คลิปนี้ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาคม และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะ ใครที่ลัคนาราศีกรกฎหรือว่า วันเกิดเนี่ย เป็นทั้งไทยและตะวันตกตามที่แม่หมอได้บอกไปเนี่ยคุณก็เข้าเข้ามารับฟังรับชมได้เลยนะคะ เพราะว่าคลิปเป็นแรนดอมเนาะ อ่าฮะไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกๆคอมเมนต์นะคะ เรามาดูกันนะ ความมหัศจรรย์ในชีวิตของคุณนั้นคืออะไรนะ คนลัคนาราศีกรกฎ ความมหัศจรรย์ในชีวิตของคุณคืออะไร อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวของคุณกันดีกว่า แอล The Tower ค่ะ มา ใบแรกเลยแรงอ่ะ The Tower มนุษย์ยูอยู่กับตัวคุณเลยเหรอ The Empress อืม เก้าเหรียญ ไม่ธรรมดา อืม สี่ไม้เท้านะคะ อืม The World เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ชีวิตของคุณ จริงๆแล้วแลดูคุณเป็นคนที่มีความมั่งคั่งปะ มียศศักดิ์ มีความมั่งคั่ง มีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ มีชีวิตที่เพียบพร้อมอ่ะ เป็นดั่งคุณนายนะคะ แต่ในความเพียบพร้อมของคุณเนี่ย มันไม่ได้ มันไม่ได้คงอยู่กับคุณตลอดไปเนาะ ที่สุดแล้วคุณไปเจอเจอ The Tower The Tower ก็คืออ่า เหตุที่มันเกิดแบบพลิกผัน เหตุที่มันเกิดแบบไม่คาดคิดในชีวิตของคุณ ชีวิตของคุณน่ะอาจจะเคยมีในทุกสิ่ง แล้วก็ล้มคลื่นลงมาจนกระทั่งไม่เหลืออะไรเลยในทุกสิ่งหรือเปล่าคะ อ่า เดี๋ยวมาดูกันต่อดีกว่า มีเยอะแยะหลากหลายผู้คนนะคะ ที่เกิดเป็นคุณนายแล้วสุดท้ายตกอับ ตกอับ หรือบางคนเคยเป็นเจ้าสัว บางคนเคยเป็นเศรษฐี โอ้ย เคยมีเงินเป็นร้อยล้านเลยอะ ทำธุรกิจเป็นร้อยล้าน แต่สุดท้ายก็อาจจะล้มละลาย ด้วยภัยธรรมชาติ แผ่นดินไหว น้ำท่วม ไฟไหม้ โควิด เชื้อโรค อะไรที่มันคาดคะเนไม่ถึงอะ The Tower แล้วสิ่งเหล่านั้นมันทำให้ชีวิตของคุณจากที่คุณเคยอุดมสมบูรณ์ จากที่คุณเคยมีครอบครัว จากที่คุณเคยมีทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต มันล้มคลื่นลงมา ล้มคลื่นลงมาแบบไม่เหลืออะไรเลย บางคนเล่นหุ้น จากที่มีเป็นร้อยล้าน วินาทีเดียวคือหายหมดไม่เหลือสักบาทถึงขั้นล้มละลายไม่เหลือแม้แต่บ้านไม่เหลือแม้แต่ที่ไม่เหลือแม้แต่ครอบครัวคือแม้แต่ครอบครัวก็แตกแยกกันออกไป มีนะคะคนที่แม่หมอเคยรู้จักชีวิตเขาเป็นแบบนี้ครอบครัวเป็นครอบครัวเล่นหุ้น เล่นหุ้นมันก็เป็นส่วนหนึ่งของ The Tower นะเพราะมันคือความไม่แน่นอนไง เขาเป็นคนที่รวยนะรวยมากเป็นลูกเศรษฐีเลยแหละโอ้ยมั่งคั่งอยากมีอะไรก็มีเหมือนคุณแบบเนี้ยอยากทำอะไรก็ตามครอบครัวก็แบบมีความสุขอยากไปเที่ยวไหนก็เที่ยว แต่วันหนึ่งคือหุ้นมันเกิดผันผวนไง หุ้นมันผันผวนเสร็จปรากฏว่าสุดท้ายเนี่ยหลักทรัพย์ทุกอย่างในชีวิตไม่เหลือนะคะ บ้านและที่ดินสักแปลงก็ยังไม่เหลือจากที่มีที่ดินมีเป็นแบบโอ้โหไม่ต้องบอกว่ามีที่ดินเยอะขนาดไหน ไม่เหลือนะคะแม้แต่บ้านที่อาศัยอยู่ก็ไม่เหลือ สุดท้ายครอบครัวก็ทะเลาะกันแตกแยกไปคนละทาง แม้แต่ตัวคนเป็นลูก ก็ต้องไปเช่าหออยู่ คือไม่เหลือแม้แต่ทรัพย์สินการพนันนะคุณเข้าใจปะการพนันน่ะไฟไหม้มันยังเหลือที่ให้คุณน้ำท่วมมันก็ยังเหลือที่ให้คุณ แผ่นดินไหวมันก็อาจจะยังเหลือที่ให้คุณแหละมันโฉนดยังอยู่นี่เนาะ แต่การพนันน่ะไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือการพนันก็ดีมันอาจจะไม่เหลืออะไรให้คุณในชีวิตเลยก็เป็นได้ดังนั้นเอ่อใครที่ดูคลิปแม่หมอหรือว่ามาทำนายดวงกับแม่หมอนี่ไม่ต้องถามหาโชคหาลาภหาหวยนะคะเพราะว่าองค์ของแม่หมอไม่ได้ให้สิ่งนี้ไม่ต้องถามแม่หมอว่าเลขเด็ดคืออะไรถ้าองค์เขาให้นะแม่หมอรวยไปตั้งนานตั้งแต่ ตั้งแต่งวดแรกที่แม่หมอเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วแม่หมอก็คงไม่มาทำหน้าที่ตรงนี้หรอกค่ะสุขสบายแล้วดีจะไปสนใจใครถูกป่ะมันก็เป็นกิเลสไงเขาไม่ให้ แต่เน้นการทำงานทีนี้ชีวิตของคุณน่าจะเจอเจอเรื่องราวลักษณะแบบนี้มานะคะ The Tower มาตัวแรกเลยบ่งบอกถึงการพังทลายทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่คุณมีเห็นปะ มันบ่งบอกถึงการพังทลายทุกสิ่งทุกอย่างของคุณมีเออเออเดี๋ยวก่อนนะไม่เป็นไร แต่ถามว่าคุณสามารถฟื้นกลับขึ้นมาได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูความมหัศจรรย์ในชีวิตของคุณด้วยเนาะ โอเคแหละ ต่อนะต่อนะ The Emperor คุณอาจจะเคยเป็น คุณอาจจะเคยเป็นผู้บริหารระดับสูง แล้วถูกเนรเทศก็เป็นได้นะคะคุณอาจจะเคยเป็นหม่อมเจ้าคุณอาจจะเคยเป็นระดับราชินี อันนี้แม่หมออาจจะไม่ได้พาดพิงถึงใครแม่หมออ่านตามหน้าไพ่นะมันมี The Empress The Emperor คุณอาจจะเคยเป็นราชาคุณอาจจะเคยเป็นราชินี แต่ถามว่าเป็นราชาเป็นราชินีเนี่ยถูกเนรเทศถูกเนรเทศจนไม่เหลือทุกสิ่งทุกอย่างจนบ้านแตกสลายได้ไหมได้ อ่าก็ไม่ต้องพูดถึงใครแต่เราพูดถึงว่าในอดีตที่ผ่านมามันมีและตามหน้าไพ่มันก็มีไม่ว่าคุณจะเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ว่าคุณจะเป็นใครไม่ว่าคุณจะสูงส่งขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าชะตากรรมของคุณมันมี The Tower นำ หมายความว่าที่สุดแล้วสิ่งที่คุณ จากสิ่งที่ไม่เคยมีคุณไปสู่สิ่งที่มีทุกสิ่งจากสิ่งที่มีทุกสิ่งคุณก็ลงมาสู่ในสิ่งที่มันไม่เหลืออะไรเลยในชีวิตได้นะคะคือชีวิตมันเป็นผันผวนเหมือนหุ้นนั่นแหละค่ะคิดถึงหุ้นเขาไว้ขึ้นลงเป็นเสี้ยววินาที ชีวิตคุณก็เป็นอย่างนี้ถ้าดูตามหน้าไพ่เห็นไหมคุณเป็นคนที่ เฮ้ยมียศศักดิ์สูงนะมียศศักดิ์สูงฐานะมั่งคั่งร่ำรวย พูดง่ายๆเลยคือถ้าเป็นระดับเนี้ยแม่หมอก็ฟันธงเลยระดับราชินีระดับราชาได้เลยระดับนายกรัฐมนตรีระดับ อัครเสนาบดีนะสมัยแต่ก่อน <laughs> ลักษณะลักษณะแบบ องคมนตรีหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันใหญ่ๆอ่ะคุณหญิงคุณนายทั้งหลายแหล่นะคะ หม่อมเจ้าหม่อมราชวงศ์อะไรก็แล้วแต่นะแต่ไม่ว่าคุณจะเป็นระดับไหนก็ตามที่สุดแล้วชีวิตก็ลงมาสู่ในทางที่ไม่เหลืออะไรแม้แต่ ประเทศตัวเองอาจจะไม่ได้อยู่นะคะบอกได้เลย เพราะว่า The Tower ขึ้นเนี่ยหมายความว่าคุณอาจจะต้องเนรเทศไปอยู่ ถูกเนรเทศก็ได้นะ หรืออาจจะต้องหนีไปอยู่ที่อื่นก็ได้ เพื่อไปเริ่มต้นตัวเองชีวิตใหม่อันนี้คือชีวิตของคุณนะแม่หมออ่านตามหน้าไพ่นะไม่พาดพิงใครนะคะแม่หมอไม่พาดพิงการเมืองหรือพาดพิงใครอ่านตามหน้าไพ่ค่ะว่าเรื่องราวของคุณนะมันเป็นแบบนี้ แต่ไม่ต้องกังวลไปนะชีวิตคนเราก็แบบนี้แหละเออเกิดมาเนี่ยมันเกิดมาแต่ตัว ทรัพย์สมบัติเป็นของนอกกาย ลูกหลานพ่อแม่ก็เกิดมาแต่บุญและกรรมที่ร่วมกันเราไปยื้อเขาไม่ได้มันทุกคนมีวาสนาของตัวเอง ใครก็อยากได้ลูกติดตัวตลอดเวลาอยากดูแลภาคภูมิตลอดเวลาไม่อยากพลัดพรากจากครอบครัวแต่ถ้าวาสนามันต้องพลัดพรากจากกันมันก็ต้องไปตามนั้น เมื่อหมดกรรมเมื่อไหร่เดี๋ยวมันก็จรกลับมาหากันเองอ่าโอเคนะต่อต่อต่อคุณอาจจะเป็นคนที่เคยไปเที่ยวรอบโลกเคยมีอัครมหาสมบัติพัสถานบ้านเป็นคฤหาสน์ก็แล้วแต่แต่ The Tower มาเนี่ยหมายความว่ามันมันจบสิ้นแล้วนะมันไม่มีตรงนั้นแล้วอะ อ่าตอนนี้คุณอาจจะเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่ง ค้าขายอยู่ตามตลาดนัดก็เป็นได้คุณอาจจะเป็นดาราชื่อเสียงโด่งดังฮอลลีวูด โกอินเตอร์อะไรก็แล้วแต่นะคะ เคยค้าขายมีเป็นสิบสิบอย่างทำงานกับคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนทำงานกับ องค์กรเยอะแยะมากมาย แต่ที่สุดแล้วมันก็เกิดการพลิกผันไงพลิกล็อกในชีวิตจนมันไม่เหลืออะไร แต่ยังมีชีวิตเหลืออยู่นะยังมีชีวิตเหลืออยู่ อ่า อ่าต่อต่อต่อ แค่ The Tower นำมานี่ทุกอย่างก็จบที่ตรงนั้น ต่อให้คุณเคยมั่งมีชีวิตมันก็จะหมดสิ้นแล้วยังไงต่อล่ะ อ่า เด็กถือไม้เท้าแต่คุณมีบุตรที่ดีถ้าคุณมีบุตร คุณจะมีบุตรที่ดีเป็นอภิชาติบุตรเห็นไหม หกดาบเนี่ยอย่างที่บอกไงว่าคุณอาจจะต้องหลีกหนีไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนหรือคุณเกิดมาชีวิตนี้อาจจะต้องโยกย้ายไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะอยู่ถิ่นที่เดิมไม่ได้ถ้าคุณอยู่ถิ่นที่เดิมคุณก็จะถูกกักขังไม่ได้ไปไหนนะคะ เอ่อบางคนอาจจะถูกเนรเทศไปต่างถิ่นต่างแดนไม่ได้กลับบ้านเกิดเมืองนอนก็ได้นะคะตามลักษณะหน้าไพ่แล้วเนี่ยแล้วก็จะต้องพลัดพรากจากครอบครัวพลัดพรากจากคนที่คุณรัก หมดซึ่งยศศักดิ์อำนาจเงินทองทุกสิ่งที่คุณมีอ่าฮะ แต่ชีวิตของคุณก็ยังอยู่ได้นะคะ The World ชีวิตยังคงอยู่ได้ ยังคงอยู่ได้ อ่าโอเคนะคะ การที่คุณจบสิ้นทุกอย่างแล้ว การที่คุณได้โยกย้ายถิ่นฐานหรือถูกเนรเทศหรือถูกอะไรก็ดีเนี่ยค่ะ ในท้ายที่สุดแล้วบ่งบอกว่า เอ่อคุณจะประสบความสำเร็จ ด้วยตัวคุณเองใหม่อีกครั้งหนึ่ง คือโชคชะตามันไม่ได้โหดร้ายกับคุณขนาดนั้นว่าถึงขั้นถ้าคุณล้มละลายแล้วคุณต้องล้มละลายไปทางชีวิต ในเมื่อวาสนาคุณมี วาสนาคุณเป็นคนที่มีอันจะมี มีอันจะมีในสิ่งเหล่านี้ มีอันจะมียศศักดิ์ มีอันจะมีความร่ำรวย มีอันจะมีเงินทอง มีอันจะมีครอบครัวที่อบอุ่น มันแค่กรรม กรรมอย่างหนึ่ง กรรมในอดีตชาติของคุณที่คุณไปทำลายล้างเขาน่ะ ในชาติภพนี้คุณก็ต้องมาเจอเจอรับกรรมที่ถูกทำลายล้างเช่นเดียวกัน ทำลายล้างให้ไม่เหลืออะไร แต่บุญเก่าคุณก็มีไง ในบุญคุณมีเนี่ย หมายความว่าชีวิตคุณก็ยังจะสามารถ ดิ้นรนไขว่คว้าเพียรพยายามที่จะกลับเข้ามาในจุดเดิมได้อีก เห็นไหม Knight of Pentacles นะ หกไม้เท้า ในที่สุดแล้วเนี่ย ความประหยัด ความใช้จ่าย ความคิด ความขยัน ของคุณนะคะ ความต่อสู้ เขาเรียกว่าความต่อสู้ของคุณนะ มันจะนำมาซึ่งความสำเร็จในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง ความสำเร็จนี้มันไม่ได้ว่าอยู่ดีๆ มันจะมีบุญหล่นทับมาให้คุณเหมือนกับที่ฟ้าผ่าเปรี้ยงคุณให้คุณไม่เหลือ แต่มันเกิดจากความเพียรพยายามของคุณ ความดิ้นรนของคุณที่มันจะนำมาซึ่งสิ่งต่างๆ คุณอาจจะคิดว่าฉันคงไม่ได้กลับมาอยู่จุดนี้แล้ว ฉันคงไม่ได้ ไม่ได้สิ่งที่มันล้มละลายไปแล้วกลับคืนมาอีกแล้ว มันคงยากเหลือเกิน แต่ในความมหัศจรรย์ในชีวิตของคุณบอกว่าคุณจะได้ คุณจะมีสิ่งเหล่านั้นอีกนะคะ The Death ขึ้นมาในตรงนี้คือมันเป็นบ่วงกรรมที่ทำให้คุณทุกข์ทรมานยาวนานเหมือนกัน สิ่งที่คุณเกิดขึ้นแน่นอนไม่ใช่ว่า ภายในอาทิตย์เดียวเดือนเดียวแล้วมันจะฟื้นกลับมาได้ปะ มันคือความทุกข์ระทมในจิตใจยิงยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ระทมในเรื่องของความรักความรู้สึก ในเรื่องของวินาศภัย ในเรื่องของอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นกับคุณน่ะ มันเป็นความทุกข์ระทมทางใจ แต่มันเป็นสิ่งที่เกิดแล้วมันจบ จบแล้วมันมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ มันจบ มันจบนะคะ มันจบแล้ว แล้วคุณจะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ To love <clears throat> The Knight of Cup คุณจะมีคู่ที่ดี คุณจะมีคู่ twin flame เนี่ย เห็นไหม ที่สุดแล้วเนี่ย คุณจะมีคู่รัก คู่ twin flame ของคุณ คู่ที่เป็นคนมีอำนาจบารมียศศักดิ์วาสนาสูง อาจจะเป็นคนต่างชาติ ต่างถิ่น ต่างแดน ต่างศาสนากับคุณก็ได้นะคะ คนคนนี้ จะเข้ามามอบ ฐานะ มอบเกียรติยศ มอบชื่อเสียง มอบความเจริญ มอบความมั่งคั่งทุกอย่างให้กับคุณ อืม มันไม่ใช่หมายความว่าคุณได้มันมาด้วยตัวคุณเอง แต่มันหมายถึงว่า คุณมีคู่ของคุณ ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะ คู่ของคุณจะเป็นผู้ชายก็ได้ คู่ของคุณจะเป็นผู้หญิงก็ได้ คู่ของคุณจะเป็นเพศไหนๆก็ได้ แต่เป็นคนที่มีความมั่งคั่ง มีความมั่งมีในเงินทอง มียศศักดิ์ มีชื่อเสียง มีฐานะ ระดับโลกอะค่ะ ระดับโลกโกอินเตอร์ และคนคนนี้ก็เป็นคู่ twin flame ของคุณ เขาจะมามอบรักให้กับคุณ เขาจะเดินทางมาหาคุณ หลังจากที่คุณจบสิ้นในวิบากกรรม จบสิ้นในวิบากกรรมที่พูดมาทั้งหมดแล้ว ผ่านความทุกข์ระทมในจิตใจเนี่ยมาช่วงหนึ่งแล้ว ช่วงหนึ่งก็ต้อง สองสาม ปี สามสี่ ปีนู่นแหละนะ บางคนอาจจะยิงยาว เจ็ดแปด ปีหรือ สิบ ปีก็แล้วแต่นะ คือความทุกข์ระทมที่คุณจะได้เจอเจอนะ แต่ในที่สุดแล้วเนี่ย ชีวิตคุณจะสุขสมหวังนะ คุณจะได้แต่งงานครองคู่กับคนคนนี้ คนคนนี้จะนำพามาซึ่งเกียรติยศ ชื่อเสียง ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ยศศักดิ์ ฐานะ อำนาจ เงินทอง ทุกอย่างให้คุณอะ เออฮะ เขาหรือบางทีชีวิตคุณถูกทำลายด้วยอะไรก็ตาม แต่มันจะมีคนหนึ่งอะที่มาฟื้นฟูให้คุณเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าคนคนนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องเป็นคู่ twin flame ของคุณ คนคนนี้อาจจะเกี่ยวข้องมาในลักษณะเครือญาติของคุณ หรือมาในลักษณะผู้อุปถัมภ์คุณก็ได้นะคะ แต่เหมือนคนคนนี้มาช่วยชีวิตคุณ บางครั้งคนคนนี้อาจจะไม่ได้แค่ช่วยชีวิตคุณนะ แต่มาช่วยเหมือนกับ วงตระกูลของคุณเลยนะ อืม ไม่ใช่แค่ชีวิตนะ มาช่วยฟื้นฟูวงตระกูลครอบครัวของคุณ ให้กลับมามั่งมี ให้กลับมาปลอดภัย บางทีชีวิตคุณและครอบครัวคุณอาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้นะ กับสิ่งที่เกิดขึ้น สมมติว่าคุณไปมีปัญหากับใครเนี่ย คนที่มีอำนาจแล้วเนรเทศคุณไปก็ดีเนี่ย ชีวิตคุณอาจจะถูกตามฆ่า ถูกจำกัด ถูกมีปัญหาอยู่ในความไม่ปลอดภัย อยู่ในความไม่ปลอดภัย แต่แล้วในที่สุดคุณก็เจอคนคนหนึ่งที่มีอำนาจ วาสนามากๆ คนคนนี้อาจจะมีวาสนาทั้งทางบุญ ทั้งทางทิพย์ โลกทิพย์ และทั้งทางโลกธรรมดานี่แหละนะ คือมีบุญทั้งอริยทรัพย์และโภคทรัพย์ที่ ที่แลดูมีพร้อมทุกอย่างอะค่ะ คนคนนี้เขาจะมาช่วยฟื้นฟูเกียรติ เกียรติศักดิ์ ยศศักดิ์ ฐานะทุกอย่างให้กับคุณนะคะ อืม โอเคนะ ถ้ายังไงเนี่ย เท่าที่แม่หมอดูโอเคแหละ แม้ว่าคุณจะเจอเจอ เรื่องราวภัยพิบัติ ที่มันทำลาย ทำลายทุกสิ่งในชีวิตของคุณไปอะ แต่ในท้ายที่สุดแล้วก็จะมีคนหนึ่งคนในเข้ามาในชีวิตของคุณ ที่มามอบ สิ่งที่คุณเคยมีในอดีตนะคะ กลับเข้ามาให้คุณนะคะ ดังนั้นคุณจะได้สิ่งเหล่านั้นกลับมา นี่คือความมหัศจรรย์ในชีวิตของคุณนะคะ ก็เรารับพลังงานหน้าไพ่นะคะ สาธุนะคะว่าเราจะได้สิ่งเหล่านี้กลับคืนมา ถ้าคุณหรือใครหลายๆคนที่เป็นไปตามดวงชะตานี้ คุณจะได้สิ่งเหล่านี้กลับคืนมานะคะอ่ะก็สุขสมหวังตามหน้าไพ่เนาะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์นะคะ